สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมพามาชมนะครับตัดหญ้าสายอ่อนสะพายหลังนะครับ เป็นเคียวนะครับ ตัวนี้ ก็เคียวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมิซูนะครับ GL 26นะครับ มาตีแบรนด์นี้มานะครับ เคียว นะครับเคียว ตัวนี้ก็เคียวนะครับ แล้วก็ดีทุกตัวนะครับดูตัวนี้นะครับขออนุญาตนะครับที่ผมใช้เท้าเหยียบนะครับ นี่ครับรหัส3นะครับ ตัวนี้มีตัวช่วยสตาร์ทด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ดูแรงอัดครับ นี่ครับ ขออนุญาตนะครับติดเท้านะครับพี่ ตัวนี้ก็เป็น เคียวนะครับ 23นะครับที่26นะครับ นี่ครับแรงอัดนะครับ นี่ครับบางตัวมันติดมาแล้วนะครับมันมีน้ำมันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็แรงอัดดีนะครับขออนุญาตนะพี่นะติดเท้าไป ขออภัยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เคียวนะครับ ลานทดนะลานเบานะครับ นี่ครับบางตัวมันติดแล้วนะครับตัวนี้แรงอัดก็ใช้ได้นะครับพี่นะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจก็ตัวละ 2,800 นะครับช่วยค่าส่งผมหน่อยครับช่วงนี้ค่าส่งมันแพงนะครับ ทุกตัวมันเป็น งานติดญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับ ถ้าสนใจก็สอบถามได้นะครับ ผมไม่มีเวลาทำครับจริงๆผมทำแต่ปั๊มครับติดมาครับ นี่นะครับ แต่อ่อน ต่อญี่ปุ่น